ถวายมาลัยของพ่อ ที่ได้มาต้อนรับพระแพรผูกพันไว้กับงาโคจสารคู่ซ้ายและขวาแล้วก็บันทึกถ้าเทียบกับทั้งหมดเป็นเป็นกระทรวงนะครับ เป็นที่ประจิมนะครับเป็นสักขีพยานในการรู้ถึงการทำบุญต่างๆของมนุษย์
โวเมสุนันตุ อยู่รักษาหนวันออกก็ดี ฟ้ามีเต้าตั้งสีเป็นเก้าเป็นประธาน
ครับลำดับต่อไปกราบเรียนทางแพรไว้ข้างหน้า ผ้าคาดเอวนะครับผ้าคาดเอวในปีนี้นะครับ เมื่อว่าถ้าการประกอบพิธีทั้งหลายทั้งปวงเสร็จแล้วนะครับก็จะได้ให้ท่าน
ครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ นางสุภาพันธ์มั่นเจริญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้เดินทางมาเป็นประธาน
ตอนนี้นะครับ
ในพิธีขึ้นตาวทั้งสี่พระเจ้าพรหมมหาราช
พระคาดเอวนะกับ มาลัยคล้องข้อพระกร
บริเวณ
ได้ประจำตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในตอนนี้
บรมราชานุสาวรีย์พระเจ้าพรหมมหาราช
รถกระเช้าก็จะได้ลดระดับลง
ณ ลานหน้าที่ว่าการอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ลงสู่ระดับ เบื้องล่างนะครับ
พร้อมนายอลงกลคิดอ่านนายอำเภอแม่สาย
เมื่อแหมสักครู่หนึ่งเมื่อท่านทั้งสองได้ออกจากกระเช้าแล้ว
พันตำรวจเอกพิพัฒน์นรเดช
ก็จะได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด
ผู้กำกับการสภ. แม่สาย
เชียงรายท่านสุภาพันธ์มั่นเจริญ
นายชัยยนต์ศรีสมุทร
จะได้นำผ้าแพร
นายก เทศมนตรีตำบลแม่สาย
เพื่อพันผูกนะ
พร้อมหัวหน้าหน่วยงานราชการ และประชาชนใน
มือกับ งาของคชสารคู่นะงาคชสารคู่ก็คือ
พื้นที่อำเภอแม่สายเข้าร่วมงาน ในครั้งนี้
งาจ้างสองเล่มนั่นเอง พระเจ้าพรหมมหาราชจะได้จับพันผูกเสร็จแล้วนะครับขอได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่านำสาธุอีกครั้งหนึ่งต่อสาธุ สาธุ สาธุ ครับสำหรับ
นี่นะครับหนึ่งสองสาม
ขออนุญาตบันทึกภาพ ร่วมกันก่อนนะครับบันทึกมันเจริญนะครับ
เดี๋ยวสักกำนี้นะเจ้าน้องเขาจะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป
โดยเยาวชนคนเก่งของเรานักเรียนนักศึกษา
เจ้า
ในจากโรงเรียนต่างๆในอำเภอแม่สายก็ได้นะครับ
ในเขตอำเภอแม่สายของเฮาเจ้าแม่เจ้า
รวมพลังกันเป็นชาติการ
เจ้า
พระเจ้าพรหมมหาราชหกโมงแลงโดยประมาณนะหกโมงแลงโดยประมาณ
อลังการอ่า พ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงเฮาสองคนในขณะนี้นะเจ้าเนาะสามารถที่จะเตรียมของนะเจ้าเนาะร่วมกันทำบุญในวันนี้แล้วก็มาชมการแสดงที่อลังการได้ที่หน้าลานที่ว่าการอำเภอแม่สายแห่งสกกำหนึ่งเจ้า
ครับผมในตอน